มาสำรวจป่า หลังจากที่ฝนตกพรำๆ 2-3 วัน ปีนี้ยังไม่ได้เห็ดเลย มาดูกัน เงียบมาก เงียบจนน่ากลัว ยุงก็เยอะ ต้องทายากันยุง โอ้ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เห็ดเหลือง เพิ่งขึ้น นี่ ดอกยังเล็กอยู่เลย นั่น โอ้ย ยุง นะ อยู่ใต้มอส รู้สึกว่ายุงกัด ยุงเยอะ โอ้ย จักรยาน จักรยาน จักรยานภูเขา นั่นๆๆ เห็นไกลๆ ลิบๆ ฝรั่งก็นิยมปั่นจักรยานกันในป่า เราก็นิยมเก็บเห็ดในป่า เนี่ย ดอกมันยังเล็กๆ อยู่ มันเพิ่งได้ฝน โอ้ย ยุงเยอะๆ นั่งไม่ได้เลยอ่ะ พอนั่งแล้วยุงมาเชียว ขนาดทายานะไม่กลัว มันกำลังเริ่มขึ้น เพิ่งเริ่มออก เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ฮะ มันเพิ่งออก เดี๋ยวต้องมาร์กไว้จุดนี้ ปีหน้าจะได้มา หรือว่าวันหลัง อ่ะ เห็นไหม เล็กๆ นี่ วันหลังเราจะได้มาถูก ป่ากว้างใหญ่ นั่น ดูจ้ะ โอ้ย ยุงกัด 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 นะ เห็นไหม เล็กๆ นั่น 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 กลุ่มหนึ่ง เบื่อ แล้วแพ้ยุง ยุงกัดจะบวมไปทั้งตัว นี่ นี่เล็กๆ นี่ ถ้าอีกสัก 2-3 วันนะ มันจะใหญ่กว่านี้ แต่เราไม่อยากทิ้งไว้ คนหลังมาเจอมันก็เก็บ เนี่ย เนี่ย เห็ดเหลือง คันทะเลน ชื่อคันทะเลน นี่ถ้าเล็กเกินแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน มันอยู่ในมอส เห็นไหม เนี่ย มันอยู่ในมอส มันกำลังอยู่ใต้มอส มันเพิ่งได้ฝนไง กำลังจะพุ่งขึ้นมา เนี่ย ดูกลุ่มนี้นี่ โอ้โห ถ้าเกิด โบบา บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ก็มี เล็กเกินแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน บลูเบอร์รี่ที่คนไทยมาเก็บกัน ผลไม้ป่า น่ะ ได้กลุ่มนึงนั่น เห็นไหม แต่มันยังเล็กอยู่ไหม คันทะเลนเนี้ยผัดกับเนยอะ อร่อย แพง กิโลละเป็น 200 200 กว่าแล้วมั้ง แต่เราอยากได้คันโยฮัน คันโยฮันมันทำต้มยำ ทำนั่นได้ อันนี้เราก็ลวกแช่ตู้เย็นไว้ ถ้าไม่มีเราก็เอามาใช้ได้ ถ้าไม่มีกับข้าวเราก็ใช้ได้นะ So.
นะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวขอหาเห็ดก่อน อุ้ย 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 ป๊าด ดู นี่ อีกจุดหนึ่ง กำลังเพิ่งขึ้น นี่ เห็นไหม นั่น นั่น อยู่ไกลๆ นะ นั่น เล็กๆ นั่นอีก เนี่ย เป็นสวนใต้ต้นในต้นสนนะ นี่ เห็นไหม ขึ้นเป็นกระจุกเลย นั่น ทั่วไป เราก็จะเลือกเก็บ เลือกเก็บที่ขนาดใหญ่หน่อย นี่กำลังเพิ่งขึ้นไง เพิ่งขึ้น เนี่ย ลูก หาดูที่ใหญ่ค่อนข้าง นั่น เห็นไหม เดี๋ยวถ้าเกิด 2-3 วันนะ จะเหลืองพรึบ ใครเจอก่อนก็โชคดีไป เป็นป่าสาธารณะ ใครเก็บได้ก็เก็บ นั่น ต้องคอย ต้องดูดีๆ มันอยู่ใต้ใบไม้ ใต้สนนะ เห็นไหม เนี่ย นี่ เห็นป่ะ นะ มันกำลังจะทะลุใบไม้นะ นะ อุ้ย เห็นไหม กำลังขึ้น กำลังขึ้น มันเพิ่งได้ฝนไง อยู่นี่ เม็ดติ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 ดกันเลย จะหาที่แบบ ที่ใหญ่หน่อย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มันเพิ่งขึ้น เพิ่งเริ่มขึ้น มันจะมีไปถึงนู่น สิงหา กันยา ตุลานู่น หน้าฤดูใบไม้ร่วงมันก็ยังมีขึ้นอยู่ ชอบอากาศร้อนแล้วก็มันอยู่ หน้าร้อนมันจะขึ้นไปถึงนู่นนะ ฤดูใบไม้ผลิหรือตก ฤดูใบไม้ร่วง เนี่ย ต้องพยายามมองให้ดีๆ หาที่ ข้างล่างยังแห้งๆ อยู่เลยนะ ฝนมันตกน้อย ปีที่แล้วเราได้คาร์ลโยฮันพอเต็มตู้เย็นแล้วถึงได้มาเก็บสีเหลือง ปีนี้คาร์ลโยฮันยังไม่ขึ้นเลย แต่สีเหลืองขึ้น นะ ดูนะ โอ้ย ขอมองหาก่อน